สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ใจเป็นนาย Mind Manifest Podcast เวลาที่เราได้ยินคำว่า ปล่อยวาง หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ฟังดูง่าย แต่ทำจริงทำไมมันยากเหลือเกิน บางคนอาจคิดว่า ก็แค่ไม่คิดถึงมันสิ ก็แค่บอกตัวเองว่า พอแล้วสิ แต่เอาเข้าจริงแล้ว ในหัวใจเรายังผูกพัน ยังค้างคา ยังรู้สึกว่าถ้าจะต้องปล่อยไปจริงๆ เหมือนเรากำลังเสียอะไรบางอย่างไปอย่างถาวร ก่อนที่เราจะไปสู่การฝึกใจให้ปล่อยได้ เราต้องเข้าใจให้ชัดก่อนค่ะว่าทำไมเราถึงวางไม่ได้ และอะไรที่ทำให้ใจเรายังผูกติดอยู่กับสิ่งนั้น เพราะเมื่อเราเข้าใจกลไกเบื้องหลังความยึดติด เราจะเห็นชัดว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดของเรา แต่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ และเมื่อเข้าใจธรรมชาติแล้ว เราจะสามารถฝึกใจให้เบาขึ้นได้ มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความทรงจำ และความทรงจำเหล่านี้มักไม่ได้เป็นเพียงภาพเหตุการณ์ แต่ยังมีอารมณ์ ความรู้สึก และความหมายที่เราตีความใส่ลงไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเคยผ่านความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับใครสักคน แม้ความสัมพันธ์นั้นจะจบลงไปแล้ว แต่สมองและหัวใจของคุณ ยังเก็บไว้ทั้งภาพ เสียง บทสนทนา และความรู้สึกในตอนนั้น เวลาที่คุณคิดถึง มันเหมือนเทปเก่าๆที่ถูกเปิดซ้ำ ความทรงจำไม่ได้ทำให้เราเจ็บปวดเพราะตัวมันเอง แต่เพราะเรายึดโยงความทรงจำเข้ากับความหมาย เช่น ถ้าไม่มีเขา ฉันคงไม่มีค่า หรือฉันเสียเวลาไปตั้งหลายปีเพื่ออะไร ความหมายเหล่านี้ต่างหากที่เป็นตัวถ่วงให้เราวางไม่ได้ อีกเหตุผลสำคัญคือ ความกลัวค่ะ เรากลัวสูญเสียบางอย่างไปตลอดกาล กลัวว่าจะไม่มีวันได้สิ่งนั้นกลับมาอีก และความกลัวนี้มันทำให้เรายึดอย่างแน่นขึ้นไปอีก ยิ่งเรากลัวมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งอยากเก็บสิ่งนั้นเอาไว้ แม้ว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์กับเราแล้วก็ตาม ลองนึกถึงการเก็บของในบ้านนะคะ หลายครั้งที่เรามีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้ว หนังสือที่ไม่ได้อ่าน หรือของที่ไม่ได้ใช้เลย แต่เราก็ไม่กล้าทิ้งเพราะกลัวว่าวันหนึ่งอาจจะได้ใช้ แต่ความจริงแล้ว วันนั้นไม่เคยมาถึง การปล่อยวางทางใจก็เหมือนกัน เรากลัวว่าวันหนึ่งเราจะต้องการสิ่งนั้นอีก เลยเลือกแบกไว้ทั้งที่มันหนัก มนุษย์เรามีธรรมชาติที่อยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่เราคิดไว้ ความคาดหวังนี้แหละที่เป็นเหมือนกาวเหนียว ที่ทำให้เราวางไม่ได้ เราอาจคาดหวังให้ความสัมพันธ์ราบรื่นตลอดไป คาดหวังให้งานที่ทำสำเร็จอย่างที่วาดฝัน หรือคาดหวังให้คนอื่นเข้าใจ และตอบสนองเราอย่างที่เราต้องการ ปัญหาคือ ความจริงของชีวิตไม่เคยตรงตามความคาดหวังเสมอไป และเมื่อมันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง เราก็รู้สึกผิดหวัง เสียใจ และยึดติดว่ามันควรจะดีกว่านี้สิ การปล่อยวางในที่นี้ก็คือการยอมรับว่า ชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นไปตามแผนของเราตลอดเวลา หลายครั้งที่เราวางไม่ได้ เพราะเราเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา เช่น งานที่เราทำมาเป็นสิบปี เราอาจจะคิดว่า งานนี้คือตัวตนของฉัน หรือความสัมพันธ์ที่เรามีกับใครสักคน เราก็รู้สึกว่า ถ้าไม่มีเขา ฉันก็ไม่ใช่ฉันอีกต่อไป เมื่อเราผูกตัวตนไว้กับสิ่งภายนอก เราจะรู้สึกเหมือนสูญเสียความเป็นตัวเองถ้าต้องวางสิ่งนั้นลง ซึ่งนี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายคนติดอยู่กับความเจ็บปวดนาน ทั้งที่เหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว ตั้งแต่เล็กจนโต เราถูกสังคม ครอบครัว และวัฒนธรรมปลูกฝังความเชื่อบางอย่าง เช่น ต้องประสบความสำเร็จถึงจะมีค่า หรือความสัมพันธ์ที่ดีคือต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ความเชื่อเหล่านี้ฝังแน่น จนเราคิดว่ามันคือความจริง และเมื่อชีวิตไม่ได้เป็นไปตามนั้น เราก็รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว หรือขาดอะไรไป ความเชื่อจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มัดเราไว้กับการไม่ยอมวาง เพราะเรากลัวว่าถ้าปล่อยแล้วจะสวนทางกับสิ่งที่เคยถูกสอนมา การไม่ปล่อยวางมีผลต่อชีวิตมากกว่าที่เราคิดนะคะ มันไม่ได้แค่ทำให้ใจเราเศร้าหรือเครียดเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพกายด้วย ความเครียดที่สะสมอาจกลายเป็นปัญหาการนอน ปวดหัว ปวดหลัง หรือแม้แต่กระทั่งภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงได้ และที่สำคัญ มันยังทำให้เราพลาดปัจจุบัน เราอาจนั่งอยู่ตรงหน้าใครสักคนที่รักเรา แต่ใจเรายังไปติดอยู่กับใครบางคนในอดีต หรือเราอาจจะมีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา แต่เราไม่กล้ามองเพราะยังหมกมุ่นกับสิ่งที่เสียไปแล้ว นี่คือราคาที่เราต้องจ่าย เมื่อเราไม่สามารถปล่อยวาง ลองนึกถึงคนที่เคยถูกหักหลังในความสัมพันธ์นะคะ หลายคนอาจจะเลิกกับคนรักไปหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดใจให้ใครใหม่ได้ เพราะยังเก็บความทรงจำ ความเจ็บปวด และความกลัวไว้เต็มหัวใจ หรือในที่ทำงาน บางคนอาจจะถูกวิจารณ์แรงจนเสียความมั่นใจ และแม้เวลาผ่านไปนาน เขาก็ยังคงทำงานแบบหวาดระแวง ไม่กล้าแสดงออกเหมือนเดิม นี่คือภาพสะท้อนว่าการไม่ปล่อยวางมันฉุดรั้งเราไว้อย่างไร เราเหมือนคนที่มีปีก แต่บินไม่ได้ เพราะยังผูกหินก้อนใหญ่ไว้ที่ข้อเท้า สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องไม่โทษตัวเองที่วางไม่ได้นะคะ เพราะการยึดติดเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มันคือกลไกที่ช่วยให้เรารักษาสิ่งที่เราคิดว่าปลอดภัย รักษาความสัมพันธ์ที่สำคัญต่อการอยู่รอดในอดีต แต่ในโลกปัจจุบัน บางครั้งสิ่งที่เคยเป็นประโยชน์ กลับกลายเป็นสิ่งที่ถ่วงเราแทน เมื่อเราเข้าใจว่าความยึดติดไม่ใช่ความผิดพลาดของเรา แต่เป็นธรรมชาติ เราจะหยุดการต่อว่าตัวเอง และหันมามองหาวิธีฝึกใจให้เบาขึ้นแทน
หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าปล่อยวาง มักจะเข้าใจไปในทางเดียวกันว่า มันคือการไม่สนใจอะไรเลย หรือเป็นการทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัว เหมือนการปฏิเสธโลก ปฏิเสธความสัมพันธ์ หรือไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ แต่ในความจริงแล้วการปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการละทิ้ง แต่คือการอยู่กับสิ่งต่างๆ อย่างมีสติ และเลือกที่จะไม่แบกสิ่งที่เกินความจำเป็น หลายคนสับสนว่าถ้าฉันปล่อยวาง จะหมายถึง ฉันต้องเลิกใส่ใจ ต้องไม่รับผิดชอบ หรือกลายเป็นคนเย็นชาไปเลยหรือเปล่า ความจริงคือไม่ใช่เลยค่ะ การละทิ้งคือการไม่ใส่ใจ ไม่รับผิดชอบ ไม่แคร์ผลลัพธ์ แต่การปล่อยวางคือการใส่ใจในสิ่งที่เราควบคุมได้ และยอมรับในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณทำงานเต็มที่เพื่อโปรเจกต์หนึ่ง คุณเตรียมข้อมูลทุกอย่าง ตรวจสอบทุกรายละเอียด แต่สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นไปตามที่หวัง คุณไม่สามารถบังคับให้คนอื่นชอบผลงานของคุณได้ แต่คุณสามารถภูมิใจได้ว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว นั่นคือการปล่อยวางค่ะ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินทางไกลค่ะ คุณมีกระเป๋าใบหนึ่ง ถ้าคุณใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปทั้งของที่จำเป็นและไม่จำเป็น กระเป๋าจะหนักเกินไปจนคุณเดินไม่ไหว แต่ถ้าคุณเลือกใส่เฉพาะของที่จำเป็นจริง ๆ อย่างน้ำดื่ม เสื้อผ้า และของใช้สำคัญ การเดินทางก็จะราบรื่นขึ้น ชีวิตก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราเก็บทุกเรื่อง ทุกความผิดพลาด ทุกคำพูด ทุกความคาดหวังมาไว้ในใจหมด มันก็จะหนักจนเราไปต่อไม่ได้ การปล่อยวางคือ การเลือกว่าสิ่งไหนที่ควรถือไว้ และสิ่งไหนที่ควรวางลง อีกแก่นหนึ่งของการปล่อยวางคือการยอมรับความจริงค่ะ มนุษย์เรามักทุกข์เพราะเราพยายามปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น เมื่อเราสูญเสียคนที่รัก เราพยายามบอกตัวเองว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย หรือเมื่อแผนการชีวิตไม่เป็นไปตามหวัง เราก็โทษชะตา โทษตัวเอง แต่การปล่อยวางคือการยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ เมื่อเรายอมรับความจริง เราจะหยุดต่อสู้กับสิ่งที่ไม่มีทางเปลี่ยน และพลังงานในใจก็จะถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อใช้กับสิ่งที่ยังทำได้ในปัจจุบัน บางคนอาจคิดว่าถ้าอยากปล่อยวางก็ต้องตัดทุกอย่างออกจากชีวิต แต่ความจริงคือไม่จำเป็นเลยค่ะ การปล่อยวางคือการรักษาสมดุลระหว่าง สิ่งที่ควรถือไว้ กับสิ่งที่ควรวางลง เราไม่จำเป็นต้องวางทุกอย่าง แต่เราต้องรู้ว่า สิ่งไหนควรอยู่ในใจ และสิ่งไหนควรปล่อยให้ผ่านไป เช่น เราอาจเลือกถือความทรงจำดีๆ ไว้เป็นแรงบันดาลใจ แต่ปล่อยวางความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นพร้อมกับมัน หรือเราอาจเลือกถือคุณค่าที่เราเชื่อมั่น แต่ปล่อยวางความคาดหวังที่ทำให้เราเหนื่อยเกินไป เมื่อเรายึดติดกับบางสิ่ง บางครั้งมันก็เหมือนเราขังตัวเองไว้ในห้องแคบๆ ที่เต็มไปด้วยความคิดเดิมๆ อารมณ์เดิมๆ การปล่อยวางไม่ใช่การหนี แต่คือการเปิดหน้าต่าง เปิดประตู ให้หัวใจของเราได้หายใจ ได้รับอากาศใหม่ ได้เห็นความเป็นไปได้ใหม่ ๆ การให้อิสระกับหัวใจ ไม่เพียงทำให้เรารู้สึกเบา แต่ยังทำให้เรามีพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตด้วย สิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวเมื่อพูดถึงการปล่อยวางคือความรู้สึกเหมือนสูญเสีย แต่ความจริงแล้ว การปล่อยวางไม่ใช่การเสีย แต่คือการได้คืน ได้คืนอิสระ ได้คืนพลังใจ ได้คืนพื้นที่ในหัวใจสำหรับสิ่งที่มีค่าและจำเป็นจริง ๆ ลองคิดถึงการจัดบ้านนะคะ ตอนแรกคุณอาจจะเสียดายเสื้อผ้าเก่าๆ หรือของที่ไม่ได้ใช้ แต่เมื่อคุณตัดใจเอาออกไปแล้ว คุณกลับพบว่าบ้านโล่ง โปร่ง และน่าอยู่ขึ้น หัวใจก็เหมือนกันค่ะ เมื่อเราวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เราจะมีที่ว่างสำหรับความสุข ความสงบ และความหมายใหม่ในชีวิต
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงวางไม่ได้ และความหมายแท้จริงของการปล่อยวางคืออะไร ก้าวต่อไปที่สำคัญคือการลงมือฝึกใจในชีวิตประจำวัน เพราะถ้าเรามีแต่ความเข้าใจเชิงทฤษฎี แต่ไม่ลองทำจริง ใจก็ยังแบกเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนนี้ฉันจะพาคุณไปทีละขั้น ทีละวิธี เหมือนการฝึกกล้ามเนื้อใจ ที่ถ้าเราทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ ใจจะค่อยๆเบาขึ้นจนกลายเป็นธรรมชาติ ขั้นแรกที่สุดของการปล่อยวางคือการเห็นค่ะ เพราะถ้าเราไม่เห็นว่าเรากำลังแบกอะไรอยู่ เราก็ไม่มีทางวางมันได้ การฝึกสังเกตความคิดและอารมณ์ทำได้ง่าย ๆ เช่น เมื่อเกิดความรู้สึกบางอย่าง เช่น โกรธ กังวล เสียใจ ให้หยุดสักนิด แล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไร
จดชื่อความรู้สึกนั้นออกมา เช่น โกรธ เสียใจ กลัว การตั้งชื่ออารมณ์เป็นการทำให้เราแยกตัวเองออกจากอารมณ์นั้น จากนั้นลองถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ โดยไม่ต้องรีบหาคำตอบที่ถูกต้อง แค่รับรู้ การสังเกตทำให้เราไม่ถูกดูดเข้าไปในอารมณ์ แต่ยืนอยู่ข้างนอก เห็นมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป นี่คือก้าวแรกของการปล่อยวาง ลมหายใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก เพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลา และเป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายและใจ เวลาที่เรารู้สึกหนักใจ ลองหยุดทุกอย่างไว้ก่อน แล้วหายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่งถึงสี่ ค้างไว้ หนึ่ง วินาที แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ นับ หนึ่งถึงหก การหายใจแบบนี้จะช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย และใจสงบลงโดยอัตโนมัติ เมื่อใจสงบ เราจะเห็นชัดขึ้นว่า สิ่งที่กำลังแบกอยู่นั้นจำเป็นจริงหรือไม่ และเรามีทางเลือกที่จะวางมันลง หลายครั้งที่ใจเราหนัก เพราะความคิดวนซ้ำๆอยู่ข้างใน แต่พอเขียนออกมาเรากลับเห็นความจริงที่เรียบง่าย การจดบันทึกเพื่อปล่อยวางทำได้โดย เขียนลงไปเลยว่าวันนี้ฉันกำลังแบกอะไรอยู่ เขียนออกมาว่าความรู้สึกนั้นมันพูดอะไรกับเรา เช่น ฉันกลัวว่าจะไม่สำเร็จ ฉันกลัวจะโดดเดี่ยว จากนั้นลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้ฉันควบคุมได้ไหม ถ้าควบคุมได้ให้ทำสิ่งที่อยู่ในมือ ถ้าควบคุมไม่ได้ ให้ขีดเส้นใต้คำว่า ปล่อย เมื่อเราเห็นความคิดเป็นตัวหนังสือ เราจะรู้ว่าหลายอย่างที่เรายึดไว้ จริง ๆ มันเบากว่าที่เราคิด และบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องแบกเลย บางครั้งเราวางไม่ได้ เพราะเรามองสิ่งนั้นในมุมที่ทำให้เราทุกข์เสมอ เช่น มองความผิดพลาดเป็นความล้มเหลว แต่มันก็อาจเป็นบทเรียนได้เช่นกัน การเปลี่ยนมุมมองช่วยให้ใจคลายการยึดติด เช่น ความสัมพันธ์ที่จบไปอาจไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการเรียนรู้ว่าเราควรดูแลตัวเองอย่างไร งานที่ไม่สำเร็จอาจไม่ใช่จุดจบ แต่คือบันไดขั้นหนึ่งที่ทำให้เราเติบโต การไม่ได้สิ่งที่หวังอาจไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือการถูกนำไปเจอสิ่งที่ดีกว่า มุมมองใหม่ไม่ได้เปลี่ยนเหตุการณ์ แต่เปลี่ยนความหมายที่เราผูกกับมัน และนี่คือการวางอย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ทันที เพราะนั่นอาจยากเกินไป เราสามารถฝึกจากเรื่องเล็กๆ ก่อนเช่น เก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้วบริจาคหรือทิ้งไป ลดการติดมือถือ โดยตั้งเวลาพักสายตาวันละหนึ่งชั่วโมง ปล่อยวางการทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ลองทำบางอย่างแบบดีพอ ไม่ต้อง perfect เมื่อเราฝึกวางเรื่องเล็กๆ ได้ ใจก็จะค่อยๆ สะสมพลังในการวางเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิต สิ่งที่เรามักแบกคืออดีตที่แก้ไม่ได้ และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การฝึกอยู่กับปัจจุบันคือกุญแจสำคัญของการปล่อยวาง วิธีง่ายๆ คือ เวลากินข้าว ให้ใส่ใจรสชาติ กลิ่น และสัมผัส แทนที่จะเลื่อนมือถือไปด้วย เวลาคุยกับใคร ให้ฟังเขาจริงๆ ไม่ใช่คิดถึงคำตอบในหัว เวลานั่งอยู่ ลองสังเกตลม หรือต้นไม้รอบตัวบ้าง เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน ใจก็จะไม่ถูกดึงไปยึดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และการปล่อยวางก็จะง่ายขึ้น หลายคนแบกเพราะอยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งงาน ครอบครัว หรือแม้แต่ตัวเอง แต่ความจริงคือไม่มีใครในโลกนี้สมบูรณ์ การยอมรับข้อบกพร่องของชีวิตและของตัวเองทำให้ใจเบาลงมหาศาล ตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำพลาดในการพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก แทนที่จะวนคิดว่าทำไมเราพูดผิดนะ น่าอายจัง เราอาจจะยิ้มให้ตัวเองแล้วบอกว่า ก็ดีแล้วที่กล้าพูด นี่คือการเรียนรู้ การยอมรับนี้คือการปล่อยวางความกดดันที่เราสร้างขึ้นเอง บางครั้งเราวางไม่ได้เพราะใจเรามีเสียงรบกวนเยอะเกินไป ทั้งข้อมูล ข่าวสาร โซเชียลมีเดีย หรือความคาดหวังของคนรอบข้าง การสร้างพื้นที่ว่างอาจทำได้โดยกำหนดวันดิจิตอลดีท็อกซ์ปิดมือถือสักครึ่งวันหรือหนึ่งวัน จัดตารางให้มีเวลาเงียบๆเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน เพื่ออยู่กับตัวเอง เลือกเสพสื่อที่มีคุณภาพและทำให้ใจสงบ มากกว่าสื่อที่สร้างความกังวล ใจที่โล่งและสงบจะทำให้การปล่อยวางง่ายขึ้น สิ่งที่หนักที่สุดที่หลายคนวางไม่ได้คือความขับข้องใจ หรือความโกรธที่มีต่อคนอื่น หรือแม้แต่กระทั่งต่อตัวเอง การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรายอมรับในสิ่งที่ผิด แต่คือการคืนอิสระให้หัวใจเรา ไม่ต้องติดอยู่กับความโกรธนั้นต่อไปอีกตลอด การพูดกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะให้อภัย ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อฉันเอง จะทำให้ใจค่อยๆเบาลง สุดท้ายการปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่จะสำเร็จในวันเดียว แต่มันคือการฝึกอย่างต่อเนื่องเหมือนการออกกำลังกาย ยิ่งเราฝึกมาก ใจก็จะยิ่งคล่องแคล่วในการวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เคล็ดลับคือ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องปล่อยได้ทันที ชื่นชมความก้าวหน้าเล็กๆ เช่น วันนี้ฉันปล่อยความคิดลบๆ ได้หนึ่งเรื่อง ทำซ้ำทุกวันจนกลายเป็นนิสัย
การปล่อยวางจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเรารู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ควรถือไว้ เพราะถ้าเราวางทุกอย่างจนหมด เราอาจจะรู้สึกเหมือนขาดแกนกลาง ขาดแรงขับเคลื่อนในชีวิต เหมือนการเดินทางที่ไม่มีเข็มทิศ ดังนั้น แทนที่จะถามว่า ฉันควรวางอะไร เราควรถามว่า อะไรที่ควรถือไว้ต่อไป
สิ่งหนึ่งที่เราควรถือไว้ตลอดคือ คุณค่าภายในใจ หรือสิ่งที่เราเชื่อว่ามีความหมายที่สุด เช่น ความซื่อสัตย์ ความเมตตา คำพยายาม หรือการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย คุณค่าคือสิ่งที่ไม่ถูกทำลายไปกับสถานการณ์ภายนอก ต่อให้เราสูญเสียงาน ความสัมพันธ์ หรือทรัพย์สิน แต่ถ้าเรายังรักษาคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองได้ เราจะยังคงยืนหยัดอยู่บนโลกนี้อย่างมีความหมาย ชีวิตคนเราเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่จะต้องแบกไว้ทั้งหมด สิ่งที่ควรถือต่อไปคือ ความสัมพันธ์ที่เติมเต็มหัวใจ ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเติบโต รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง และได้รับการสนับสนุน อาจเป็นครอบครัว เพื่อนสนิท หรือคนรัก แต่ละคนจะมีคนกลุ่มเล็กๆ ที่มีค่าพิเศษสำหรับใจ การเลือกถือความสัมพันธ์เหล่านี้ไว้ คือการสร้างเสาหลักทางใจที่ทำให้เราไม่โดดเดี่ยว เหตุการณ์ในอดีตบางอย่างอาจจะเจ็บปวดจนเราอยากลืม แต่ความจริงคือเราไม่จำเป็นต้องลืมทุกอย่าง สิ่งที่ควรเก็บไว้คือ บทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และระมัดระวังมากขึ้น ส่วนความเจ็บปวดที่ทำให้ใจเราหนักเกินไป นั่นต่างหากที่ควรวางลง เหมือนเวลาที่เราพลัดตกจากจักรยาน เราไม่จำเป็นต้องจดจำความเจ็บปวดของแผล แต่ควรจดจำวิธีการทรงตัวเพื่อไม่ให้ล้มอีก บทเรียนคือสิ่งที่พาเราไปต่อ แต่ความเจ็บปวดคือสิ่งที่ถ่วงไม่ให้เราเดินหน้า ในแต่ละช่วงวัย เป้าหมายชีวิตอาจจะเปลี่ยนไป แต่สิ่งสำคัญคือการมีทิศทางที่ชัดเจน เพื่อให้ชีวิตไม่ลอยไปตามลม เป้าหมายไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป อาจเป็นเป้าหมายเรียบง่าย เช่น อยากมีสุขภาพดีเพื่ออยู่กับลูกหลานไปนานๆ หรืออยากใช้ความสามารถของตัวเองช่วยเหลือผู้คน การมีเป้าหมายที่แท้จริงคือสิ่งที่ควรถือติดไว้ เพราะมันทำให้เรามีพลัง แม้ในวันที่ยากลำบาก หนึ่งในสิ่งที่ไม่ควรวางคือความรักและความเมตตา ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น เพราะนี่คือพลังงานที่ทำที่โลกน่าอยู่ขึ้น ความรักไม่ได้หมายถึงการผูกมัดหรือยึดติด แต่คือการเปิดใจยอมรับและเมตตาต่อตัวเองเมื่อทำผิดพลาด ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันสามารถเลือกที่จะรักและให้อภัยมากขึ้นได้ไหม การถือความเมตตาไว้จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันทางใจ และทำให้การปล่อยวางเรื่องอื่นๆง่ายขึ้น แม้เราจะปล่อยวางความคาดหวังเกินจริงไป เรายังคงควรถือไว้ซึ่งความฝันและความหวังที่เติมเชื้อไฟให้ชีวิต เพราะความฝันทำให้เรามีแรงตื่นเช้า ความหวังคือแสงไฟในปลายทางในวันที่มืดมน การมีความฝันไม่ขัดกับการปล่อยวาง ตราบใดที่เราไม่ยึดมันแน่นเกินไป แต่ใช้มันเป็นแรงบันดาลใจให้ก้าวเดินในปัจจุบัน การกตัญญูคือการมองเห็นสิ่งดีๆที่เรามีและเคยได้รับ การถือความกตัญญูไว้ไม่เพียงทำให้ใจเราอ่อนโยน แต่ยังช่วยให้เราไม่หลงลืมรากฐานของชีวิต ทุกครั้งที่เรารู้สึกทุกข์ ลองหยุดแล้วนึกถึงสิ่งที่เรายังมีอยู่ เช่นสุขภาพที่ยังพอใช้ได้ ครอบครัวที่ยังอยู่ข้างๆ หรือแม้แต่ลมหายใจในวันนี้ ความกตัญญูคือสิ่งที่ทำให้ใจเรามีราก และไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่หายไป ในวันที่เราสับสนและรู้สึกว่าทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างหวัง สิ่งที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้คือความศรัทธา ไม่ว่าจะศรัทธาในพลังงานบางอย่าง ศรัทธาในจักรวาล หรือแม้แต่ศรัทธาในตัวเองก็ตาม การถือศรัทธาไว้คือการบอกตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันยังมีเหตุผลที่จะก้าวต่อไป นี่คือพลังที่ทำให้ชีวิตไม่หมดไฟ เมื่อพูดถึงการเลือกสิ่งที่ควรถือไว้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ สมดุล เพราะถ้าเราถือทุกอย่างไว้หมด ใจเราก็ยังหนักหนึ่งเดิม แต่ถ้าเราวางทุกอย่างจนเกลี้ยง เราก็อาจจะรู้สึกไร้ทิศทาง การมีชีวิตที่เบาแต่มั่นคง คือการวางสิ่งที่เกินจำเป็น และถือไว้ซึ่งสิ่งที่มีค่าแท้จริง เหมือนต้นไม้ที่ทิ้งใบที่แห้ง แต่เก็บรากและลำต้นที่ทำให้มันยืนอยู่ได้ต่อไป
ถึงตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การจำทุกข้อ แต่คือการตื่นรู้ว่าใจของเราไม่จำเป็นต้องแบกทุกสิ่งไว้เสมอไป เรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าอะไรควรถือ อะไรควรวาง และเมื่อเราวาง เราไม่ได้สูญเสีย แต่เรากำลังได้พื้นที่ใหม่คืนกลับมา การวางไม่ได้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ เราทุกคนล้วนเคยติดอยู่กับอดีต ความคาดหวัง หรือความกลัว มันไม่ใช่ความผิดของเรา แต่เป็นธรรมชาติของใจที่อยากเก็บทุกอย่างไว้ การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้ง แต่คือการเลือกอย่างมีสติ ว่าสิ่งไหนที่ยังมีคุณค่า สิ่งไหนที่หมดหน้าที่แล้ว การฝึกใจให้เบาทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ผ่านการหายใจ การจดบันทึก การเปลี่ยนมุมมอง หรือแม้แต่การฝึกให้อภัย เราไม่จำเป็นต้องวางทุกอย่าง สิ่งที่ควรถือต่อไปคือคุณค่า ความรัก ความกตัญญู ความฝัน และความสัมพันธ์ที่มีความหมาย การวางคือการคืนอิสระให้กับหัวใจ เพื่อให้เรามีพื้นที่ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามา ในทุกๆวัน เราสามารถถามตัวเองสั้นๆ เพียงสองคำว่า ถือหรือวาง เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้น เช่นคำพูดที่ทำให้เราโกรธ ความผิดพลาดที่ทำให้เราผิดหวัง หรือความคาดหวังที่ยังไม่เป็นจริง ให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้ควรถือต่อไหม หรือถึงเวลาวางแล้ว เพียงแค่การตั้งคำถามนี้ ใจก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะเลือก และไม่เก็บทุกอย่างจนเกินจำเป็น เมื่อเราฝึกปล่อยวางบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การสะสมสิ่งต่างๆ มากขึ้น แต่คือการวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเรื่อยๆ จนเหลือแต่สิ่งที่มีค่าแท้จริง เราจะเริ่มตื่นรู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกการโต้เถียง เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้าใจเรา เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอดีตที่เปลี่ยนไม่ได้ สิ่งเหล่านี้คืออิสระที่แท้จริง ที่จะทำให้ใจเราสงบและเบาขึ้น การปล่อยวางคือศิลปะที่ไม่มีวันเสร็จสิ้น มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่คือการฝึกฝนในทุกๆวัน บางวันเราวางได้ บางวันเรายังวางไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เพราะทุกครั้งที่เราพยายามวาง ใจเราก็กำลังเรียนรู้ที่จะเบาขึ้น สุดท้ายนี้ฉันอยากฝากประโยคนึงให้เป็นแรงบันดาลใจ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกทุกสิ่ง แต่เราเกิดมาเพื่อเดินทางด้วยใจที่เบาพอจะก้าวต่อไปได้ เมื่อเรากล้าที่จะวาง เราก็จะพบว่าชีวิตไม่ได้พร่อง แต่กลับสมบูรณ์ขึ้น เพราะสิ่งที่เหลืออยู่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดจริง ๆ หวังว่าตอนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้จริง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า จักรวาลจัดสรรให้เรามาเจอกันแล้ว อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ